สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตต้นบอนสีที่เราเพิ่งซื้อในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาในช่วงเดือนตุลาประมาณกันยาตุลาในช่วงที่บอนสีราคาแพงมาก แล้วเราก็ซื้อบอนสีช่วงนั้นแล้วเข้าสู่หน้าหนาวพอดีเกือบตายไปหลายต้นนะฮะรวมทั้งบอนกระดาษด่าง รวมทั้งหูช้างด่างเหลืองที่ซื้อมาที่เป็นไข่ ทั้งหมดนี้ตอนนั้นนี่ซื้อมานี่หมดไปหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเราก็ตามกระแสผมก็ตามกระแสตลอดนะฮะช่วงที่ แพงก็ซื้อช่วงที่ลงก็ซื้อซื้อไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าผมมองว่าต้นไม้เหล่านี้เขามีคุณค่ามีมูลค่าในตัวเองอยู่แล้ว ส่วนราคาที่มันผันผวนขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยให้มันเป็นไปตามกลไกตลาด แต่คุณค่าหรือมูลค่าที่เราได้รับทางจิตใจเนี่ยมันมากกว่าราคาที่ขึ้นลงเหล่านั้น ต้นแรกต้องบอกว่าดีใจมากเลยมันคือบอนกระดาษด่างนะฮะตอนแรกนึกว่าบอนกระดาษด่างเนี่ยจะ เขาเรียกว่าจะตายไปแล้วเพราะว่าใบยุบหมดเลยนะฮะซื้อมาช่วงแพงด้วยตอนนั้น สี่พัน บาท ช่วงที่ราคาแพงเลยตอนนี้ถูกแล้วนะฮะบอนกระดาษด่างก็ราคาถูกลงมากเลยนี่กำลังออกใบนะสองใบแล้วดีใจมากนะนี่บอนกระดาษด่างนะครับส่วนหูช้างด่างเหลือง วันนั้นโพสต์ไปแอบบ่นไปนิดหน่อยนะฮะว่าไม่งอกเลยหลายท่านทักมาทางข้อความแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากๆเลยเป็นมิตรภาพที่ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์มากๆเลยขอบคุณมากๆนะบอกว่าให้เอาไปแช่น้ำใช้กับหินภูเขาไฟแช่น้ำปรากฏว่างอกแล้วนี่นี่นี่อันนี้คือ หูช้างด่างเหลืองนะฮะตอนนี้มีสามต้นแล้วล่ะซื้อ ชิ้นหัวมานะฮะแล้วก็ซื้อไข่มาแล้วก็อีกซื้ออีกสองต้นมาก็เป็นสามต้นอ่ะเป็นไม้สะสมในสวนเราครับมาดูตระกูลบอนสีกันบ้างที่เราซื้อมาในช่วงหน้าหนาวประมาณสักกันยาตุลาในช่วงที่ราคาแพงมากตัวแรกที่ซื้อมาค่อนข้างแพงนะฮะศิลานักปราชญ์ครับในราคา สี่พันห้าร้อย นะฮะตอนนี้ถูกแล้วนะต้นเล็กๆก็ไม่ถึงกับแพงมากนะครับตอนนี้ใบใหม่ที่ออกมาเนี่ยก็เริ่มกัดสีชมพูแล้วก็ที่ช่วงหน้าหนาวที่มันยุบไปเนี่ยใบเล็กๆแค่แก่นเนี่ยก็เริ่มหมดละใบใหม่มาใหญ่ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถือว่าโอเคเรามาถูกทางแล้วตัวนี้จะเป็นมนสวรรค์นะฮะมนสวรรค์เราซื้อมาในช่วงที่เก้าร้อยห้าสิบบาทอ่ะก็ราคาประมาณนี้แหละผมว่าก็โอเคอยู่สวยราคาที่เรารับได้นะครับซื้อมาในราคาเก้าร้อยห้าสิบบาท ตั้งแต่เล็กๆนะฮะตอนนี้ออกใบใหม่มาแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อ่ะแล้วก็สวยมากเป็นบอนที่โอเคสุดเราซื้อมาแล้วมันโตขึ้นเรื่อยๆขนาดหน้าหนาวยังทำอะไรอ่ะมนสวรรค์ไม่ได้เลยนะฮะตัวนี้ มนสวรรค์นะครับอีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้ก็ซื้อมาแพงเหมือนกัน <laughs> ช่วง สี่พัน ตัวนี้ราคาลงแล้วนะฮะองค์หญิงทอฝันฮะองค์หญิงทอฝันอีกอีกหนึ่งตัวท็อปก็ค่อนข้างสวยแล้วใบใหม่เริ่มมีสีชมพูเริ่มมีด่างหน่อยแล้วองค์หญิงทอฝันครับ อ่าที่ชอบคือชื่อเขานี่แหละแล้วก็ใบที่มันมันเงาเป็นบอนใบยาวมันเงานะฮะ ก็ถือว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรด้วยความชอบอ่ะชอบชื่อนะฮะนี่แบบนี้เลยองค์หญิงทอฝัน แล้วก็สองตัวนี้นะฮะที่ซื้อมาในช่วงที่ราคาแพงเหมือนกัน ก็คือนางลากสดนะนางลากสดเทวี ตับนางสงกรานต์นะครับ แล้วก็มนเสียงแคนครับมนเสียงแคนตับนครขอนแก่นนะฮะจากรังบอนแก่นนคร ซื้อมาสวยมากพอเจอหน้าหนาวไปยุบทิ้งหมดเลย กลายเป็นต้นเล็กๆนะฮะผมก็โอ้โหเครียดมากเลยเพราะมันก็ราคาแพงช่วงนั้นที่เราซื้อมา พอหมดหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนก็ตอนนี้ก็แทงแทงใบใหม่ แล้วก็ออกใบใหม่แล้วใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอ่าแสดงว่าพอผ่านช่วงหน้าหนาวแล้วเข้าสู่หน้าร้อนเนี่ยบอนสีก็จะกลับมาสวย บ่งบอกว่าจริงๆแล้วบอนสีตายยากนะ ถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยถ้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะตายเนี่ยเราอดทนให้มันผ่านไปได้พอเข้าสู่หน้าร้อนปั๊บเนี่ยเด่นสวยเลย ยิ่งเข้าสู่หน้าฝนนี่โอ้โหใบใหญ่พร้อมให้เราที่จะขยายพันธุ์ต้นบอนสีได้เลยนะฮะเห็นไหมครับว่าต้นบอนสีที่เราซื้อมาเนี่ยถ้ายังมีหัวอยู่ใต้ดินนะฮะต่อให้เขายุบทิ้งใบหรือเขาจะโตช้า แต่พอถึงเวลายังไงเขาก็โตอย่างแน่นอน เราซื้อมาเนี่ยมมีแต่เพิ่มพูนขยายผลเติบโตงดงามนะฮะซื้อมาอย่างนั้นจริงๆ มีแต่เพิ่มพูนจากหนึ่งเป็นสองเป็นสามขยายผลก็เติบโตขึ้นให้เราได้มีความสุขได้เงินใช้ด้วยเวลาที่เราขายได้เงินนะฮะแล้วก็งดงามก็คือมีแต่ประโยชน์มีแต่ประโยชน์จริงบอนสีเนี่ยนะฮะปลูกไว้ประดับถึงวันหนึ่งไม่มีใครซื้อนะผมก็จะปลูกเต็มบ้านไปหมดเลยดูข้างหลังผมมีแต่บอนสีทั้งนั้นเลยนะฮะอย่างตัวอย่างในมนต์สวรรค์เห็นไหมฮะเดี๋ยวเนี่ยจะได้ผ่าหัวแล้วผมว่าเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวรอใบนี้กลางหนึ่งใบก็ที่กำลังโผล่มาเป็นหลอดแบบนี้ แล้วก็อีกใบหนึ่งประมาณสักช่วงเดือนเมษากลางเมษาผมว่าจะได้ผ่าหัวขยายพันธุ์บอนสีมนต์สวรรค์แล้วเพราะเขาโตไวมาก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับอยู่บ้านปลูกต้นไม้สร้างความสุขสุขภาพดี ทำในสิ่งที่เรารักโลกจะน่าอยู่ขึ้นมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ